ความผิดบางอย่างเมื่อมันเกิดมันยากเกินจะแก้ หลวงพี่รู้ว่าเณรเข้าใจเรื่องนี้ดี เณร
หนูอยู่ที่นี่ไม่มีใครหาหนูเจอหรอกลูกพอเรื่องเงียบแม่จะกลับมารับหนูนะ
พ่อบอกของแม่ล้าน ถึงได้หนีไปอยู่กับไอ้นั่นน่ะ แม่ไม่เคยรักผมเลยแล้วนี่
แกจะพูดยังไงก็ได้นะ พ่อแกจะสอนยังไงแกจะพูดด่าฉันยังไงก็ได้ แต่แกจะพูดได้ไหมว่าฉันไม่รักแก
หลาวชะโอน ชาวบ้านเขาตั้งทำพิธีชิงเปรต กันตั้งแต่บ่าย นี่ละมาไม่ทันเห็น ชาวบ้านเขาทำบุญแหละเลี้ยงเปรต คนแถวนี้ เชื่อเรื่องผีเรื่องสาง เนรไม่กลัวใช่ไหม พรุ่งนี้เดือนหลับนั่นแหละ พวกมันถึงจะกลับกัน
วางลงเถอะ ของในหมัดมันเขาไว้เลี้ยงเปรต ที่เณรต้องถือคือศีลสัตว์ เราไม่ฉันอาหารยามวิกาลหรอก เราปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ววะ
ล้างหน้าล้างตาแล้วไปชั้นเช้า
พันพรือแล้วพ่อหลวง
ลาวมันลมโอ มันเกิดอาเป็ด
อาเพศอะไรผมไม่เคยได้ยิน
เป็ดมันจะไปพุทธไปเกิดมีเป็ดตัวไม่มารับกรรมแต่ลาว เป็ดตัวเก้าอีพุทธไปเกิดลาวแหละ
ฮัลโหล
แม่ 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 แม่ผมขอโทษ แม่ได้ยินผมไหมแม่ แม่ผมขอโทษ
ฮัลโหลพูดกับใครคะ
แม่ แม่แม่ช่วยผมด้วย แม่ แม่ครับ พ่อ พ่อ พ่อผมขอโทษ พ่อ พ่อผมขอโทษ พ่อ